สวัสดีครับพบกับกล้กอ้อยไยแตนนะครับนี่ก็กลับมาใหม่นะครับสำหรับการรีวิวของเมาโนนะครับหรือเมาโนนะครับรุ่น AU นะครับ AM 2 0 0 S 1นะครับเก็ปกติตอนแรกที่ได้มายังไม่ได้ศึกษาไม่ยังไม่ได้อะไรมากครับก็เลยงงงวยนิดๆนะครับตอนนี้เราก็จะมาอยู่ในช่วงของการรีวิวแบบคร่าวๆแบบ นนะครับอ่านะครับอย่างแรกๆเลยก็พูดถึงเรื่องก่อนมาถึงแรกอุปกรณ์ที่มีให้ก็จะมีไมค์คอนเดนเซอร์นะครับหนึ่งตัวพร้อมกับตัวกองไมค์เวลาเราไลฟ์ไปเนี่ยมันก็จะอะ,อะไรอะเสียงก็จะดีขึ้นนะครับต่อไปนะฮะก็อันนี้ก็จะเป็นขาตั้งของมันนะครับเขาเอาให้มานะครับส่วนตัวนี้ก็คือตัวควบคุมครับตัวควบคุม นะครับหน้าตาก็ยังเป็นอย่างที่จอด้านซ้ายมือผมนะครับววางแรงนะครับก็มีสายนะครับอันนี้ผมจริงแล้วมันแจ็คมันน่าจะได้มา3าเส้นนะแจ็ค3.5นะครับตอนนี้ผมได้มาจากสัญบัสดามาน่าจะมี2เส้นครับหูฟังนี่มันมีอยู่แล้วนาผมนะม่เกี่ยวกันนะครับก็มีสายต่อใหม่ให้นะครับแล้วก็มีพอร์ต USB อ่า USB adapter type C นะครับ USB type C เพื่อที่จะต่อเข้ากับอะไรนะเข้ากับคอมพิวเตอร์นะฮะอ่าเป็นอย่างไรฮะอ่าอันนี้ฮะ USB type C นะครับนี่เข้ากับคอมพิวเตอร์อ่าแล้วก็มี USB เอ้ยมีแพรบ type C นะครับแบบว่าตัวต่อละมันก็เลยนะผมก็ไม่รู้ว่าจะต่อตรงไหนดีนะครับ ก็น่าจะเอาไว้ต่อซักอย่างนั่นแหละเออตอนนี้ยังไม่จําเป็นต้องใช้แล้วเก็บไว้ก่อนมีอยู่ฟังแบบว่าแถมมาให้ด้วยนะครับแบบว่ายาวมากนะครับม้วนอยู่นะแต่ผมไม่ใช้นะเพราะว่าผมใช้ของมอโน่อยู่แล้วนะครับแล้วก็มีอะไรอะใช้สีฉาพูดหมดละโอเคเอาละตอนนี้เราก็มาพูดถึงเรื่องของอาการใช้งานของมันนะครับตามที่ศึกษาเบื้องต้นนะครับก็เอ่อ ก็ใช้งานได้ค่อนข้างดีเลยแหละ, <c oughs> ะเริ่มอยูน้ำแล้ว <c oughs> นะครับก็การใช้งานเื้องต้นนะครับอ่าอย่างแรกเลยผมขออนุญาตไปที่ปุ่มกลมๆก,ก่อนไอ้ปุ่มกลมๆอันแรกอันนี้นะครับอ่ากมันก็จะเป็นปุ่มวอลลุ่มไม้นะครับเดี๋ยวขออนุญาตนะครับผมขออนุญาตเอาไ,อไลท์ผมออกก่อนนะ <c oughs> เพราะว่ามันเด้งเข้ามาในกระดมไลท์นะครับ ส่งงานนะบางทีก็ไม่รู้เวลาอะนะครับสองทุ่มนะจะมีส่งงานด้วยอ่ะนะครับอะไรกลมๆอันแรกนะครับก็คือส่วนของเาเรียกว่าวันร,รุ่มใหม่นะครับถ้าผมใบดูครับอัลโหลได้ยินไหมครับดังไหมฮะตอนผมรีก็จะทายลงไปฮะออลล๊ออลออลอ่าทดสอบทดสอบนะครับผมก็จะประมาณหนึ่งนะครับผมจะใช้การพูดไม่ประมาณหนึ่งแล้วกัน ไม่อยากให้มันดังนงเกินไปนะครับต่อไปต่อไปมาถึง<ม>ด้านซ้ายสุดนี่ก่อนนะฮะนี่อันนี้มันที่ปรับเอเอโคนะครับแล้วผมปรับปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นเอ็โดูนะฮะัลโหลทดสอบทดสอบออออออโอ้โหัเกินนี่ครับโอ้โอหโเ,นนเสียเอ็กโคเกินไปนะฮะนี่ผมเอาลงมาหนึ่งเรื่อยๆโหลอ่าน่าจะปรับห้าน่าจะสำรับคนที่ชอบเสียเอ็โคนะแต่ผมไม่ชอบเองชอบธรรมชาติ นี่คือปรับไอโคได้นะครับไปเรื่อยอ่าต่อไปมอนิเตอร์มันมีข้างๆกันนะฮะอันนี้น่าจะเป็นการควบคุมเสียงเพลงไอ้มอนิเตอร์ทั้งหมดนะเสียงทั้งหมดเลยหรือเปล่านะฮะดูนะลองดูดูดูเห็นไหมฮะเสียงนี้ควบคุมมันได้น้อยนะฮะฮัลโหลโรลโรลเอออันนี้ไม่น่าจะน่าจะโรลนะได้ยินไหมฮะอ่าฮัลโหลโรลนะมันไม่เสียงไม่ไม่ออกเลยฮะออกน้อยนะอ่ะโอเค อันนี้ผมก็จะปรับในส่วนของตรงนี้อยู่กลางๆแล้วกันนะครับมอนิเตอร์นะครับต่อไปนะครับก็จะมีปุ่มหมุนด้านบนเนี่ยมันมีปรับพกโลนะครับ๋ยวให้มันเบาอหรือกลางๆก็ปรับเอานะครับตรงไฮก็ไฮไปนะอันนี้คือปุ่มปรับเหมือนว่าฟังก์ชันจะให้เสียงเบาเสียงกลางเสียงสูงอยากให้เราออกเสียงโทนไหนแล้วก็ปรับได้นะครับแต่ผมปรับไม่เป็นหรอกตรงนี้ก็ผมเอากลางๆแล้วกันนะ ต่อไปเป็นเนี่ยมันจะมีปุ่มในตรงเนี้นะครับจะเขียนว่า IEC นะครับ IEC นะก็น่าจะเป็นในตรงนี้เขาบอกเป็นเสียงสลับวอลลุ่มไม้นะครับไม่เสียงไม่เสียงอะไรก็แล้วแต่เสียงเข้าอะไรเงี้ยอ่าเวลาที่เราจะอัดเนี่ยมันได้หมดเลยตรงนี้เลยตรงอัดนี่เลยนะครับเสียงให้มันเสียงมันดังเสียงมันเบาก็อดอัดอะไรเงี้ยครับเสียงเพลงตอนที่เราจะทาการไลฟ์หรือสตรีมเนี่ยอันนี้แหละครับ IEC <c oughs> ก็ใช้ได้นะครับ <c oughs> ต่อมานะครับจะมีแถบนะครับแถบเขียวเขียวเนี่ยถ้าเรา ู้ดังๆเนี่ยมันจะมีเขียวขึ้นเห็นไหมฮะอ่าเขียวดังมากก็เขียวก็ดังขึ้นหลายแถบนะเป็นแถบไฟไม้นั่นเองต่อไปนี่คืออ่อมิวสิกนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดเพลงให้ให้ฟังนะครับอลองเทสนะครับตรงนี้ก็จะมีตรงนี้มันก็จะมีปุ่มสำหรับอ่าวอลลุ่มของไม์นะครับ ขวามือผมเนี่ยฮะถ้าเราไม่ถ้าเกิดเราอะไรนะหมุนเนี่ยให้มันดังมันก็ดังมากนะอ่านะครับอันนี้ก็เป็นส่วนของอะ,อะไรนะ การปรับรรมิวสิกนะครับเดี๋ยวผมขอปิดไปก่อนนะเพราะว่าเดี๋ยวตอนนี้ผมขออธิบายปุ่มมันก่อนอันนี้ก็คืออย่างที่ผมบอกไปนะครับมันคือปรับเสียงมิวสิกนะครับผมเปิดให้ฟังแล้วต่อไปจะมีตรงแถบน,นี้เป็นรูปฐานอยู่นะครับตรงกลางเลยมันจะมีจุด,ดแดงน,นะครับอ่าเป็นรูปฐานอาจจะมองไม่เห็นหรอกเดี๋ยวค่อยเปิดให้ดูทีหลังนะครับอ่านะครับถ้าดูในนี้แถบดีได้ก็คือเหมือนเราเสียบ USB ออยู่มันก็จะชาร์จในตัวเลย อันนี้มันอยู่ได้แปดชั่วโมงนะครับชาร์จเต็มนะครับแดชั่วโมงตอนนี้มันก็ยังชาร์จอยู่นะครับมีไฟสีเขียวอยู่สี่ดวงถ้าไฟเต็มก็จะตอนนี้มันน่าจะเต็มแหละอืมันได้ขึ้นเต็มสีดวงเลยครับต่อไปอันนี้มันปรับมันเชื่อมต่อบลูทูธมันจะมีกลุ่มบลูทูธอยู่เห็นไหมฮะสัญลักษณ์บลูทูธนะครับผมลองแล้วครับผมต่อเข้ากับอะไรอ่อมือถือนะครับตอนแรกตอนแรกมือถือเนี่ยผมอะไรนะใส่นี่สายแจ็คมันไว้เนี่ยนี้ นะแต่ผมไม่มันผมถอดเลยผมลองบลูทูธดูเนี่ยผมเปิดเพลงก็บลูทูธนะมีถ้าเกิดเราจะจัดรายการนะครับเปิดเพลงแบบนี้เป็นดีเจเปิดเพลงเนี่ยถ้ามีคนจากบ้านโทรเข้ามาได้นะครับเสียงก็จะทำไงฮะเ,เสียงก็เข้าแล้วก็เพลงก็ไม่ตัดนะครับแล้วก็ไลฟ์สดไปต่อไปได้เลยครับเดี๋ยวเราจะทดสอบดูนะครับเดี๋ยวเมโทรหาเพื่อนนะครับ เดี๋ยวผมขอญาตเดินโทรหาเพื่อนนะครับเป็นคนเพื่อนน้อยต้องหานิดหนอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเเพื่อนผมชื่อภาษาอังกฤษด้วย ว่าเสียงมันจะเข้าในโทรศัพท์ผมไหมนะครับเดี๋ยวลองทดสอบดูน้วยราโชไปดูวันเข้าป่ดนะในอันนี้นะฮะฮัลโหลถ้าไม่เสียบสายน่าจะยังไม่เข้านะครับเดี๋ยวผมขยอนรับสายเพื่อนนะฮะเอออันนี้ผมลองนะฮะผมก็ยังไม่นั่นนะฮะถ้าไม่เสียบสายเราไม่สามารถรับได้นะครับลหลครับ โอเคเดี๋ยวผมขอทอดโทอีกรอบนึงนะครับทดสอบเครื่องเสียงนะครับครับขอขอบคุณครับอ่ะนะครับอันนี้ถ้าเป็นบลูทูธนะครับถ้าเป็นบลูทูธเนี่ยโทรหาเพื่อนมันจะอะไรฮะเสียงของโทรศัพท์จะไม่ได้อ่านี่คือทดสอบนะผมเองก็เพิ่งทดสอบเหมือนกันตัวนี้แต่เดียผมเสียบสายนะครับเสียงมันก็จะเข้านะครับเพราะว่าตรงตรงแจ็คที่ผมเสียบอันนี้นะครับ มันเป็นปุ่มเขาเรียกเขาเรียกว่าอินพุตนั่นเองนะครับอินพุตคือทุกอย่างที่เป็นอละล่ออดิโอหรืออะไรเนี่ยมันจะเข้ามาหมดเลยอินพุตนะครับอินคือเข้านั่นเองเดี๋ยวผมขออนุญาตเสียบนะครับอ่าในผมใช้อ่านี่ครับอุ้ยซึ้นะครับลองดู ครับครูนะครับอ่าดีครับดูว่าเสียงจะเข้ามาในนี้ไหมฮะอ่าเห็นไหมฮะเียงมานะครับครับครับผมสวัสดีครับคุณครูจามอนครับครับสวัสดีครับคุณครูไอศูนครับครับผมคุณครูจามอนนี่คือเป็นครูอ่าวิชาสังคมนะครับของนรงเรียนมาภาพประจักษ์ทองนะครับ ที่เป็นครูที่มีความรู้และความสามารถมากครับกระจาพอุปถัมภ์เลยทีต้องเตให้เต็มครับตอนนี้คุณออนไลน์อยู่ครับขใจเย็นๆครับพอแไม่องดีครับครับผมครูจะมอนเป็นครูที่นิสัยก้าวข้างๆดีครับนะครับผมก็ขอบคุณมากครับที่ให้ความร่วมมือในการไลฟ์สดตอนนี้นะครับเพราะว่าตอนนี้ผมรอทดสอบในการสตรีมแล้วก็ไลฟ์นะครับผ่านอุปกรณ์นะครับมา n โนเ m 200นะครับว่าเสียงของการไลฟ์สด จากมือถือจะเข้าในเครื่องอันนี้ไหมนะครับสรุปว่าเข้าได้ดีครับผมขอพระคุณมากครับขอให้หลับฝันดีราตรีสวัสดีมีลูกไปนบ้านเป็นเมืองครับสาธุครับผมครับสาธุครับทรกมาสวัสดีครับครับผม่านะครับก็อ่เป็นการแกงแกงเพลื่อนกันเล่นนะครับอันนี้อ่เดี๋ยวคนญาตผมเอาถอดปลั๊กไปนี่กันแล้วกันนะครับเพราะว่าผมจะพยายามโชว์บลูทูธมันก่อนนะครับอ่าเป็นว่าถ้าต่อสายแจ็กสามสิบห้า มันก็สามารถคนโทรเข้ามาก็จะติดนั่นเองนะครับเออต่อไปต่อไปอ่ะอันนี้เรื่องของการต่อเออด้านแล้วนะมันจะมีอิเล็กตรอนตรงนี้ครับตรงกลางครับอ,อ่าตรงนี้มันเป็นแถบเลขกเอบอ,อะไรพวกนี้นะครับมันคือครับทนเสียงครับเสียงสูงเสียงกลางเสียงต่าหมายถึงว่าถ้าเรากดไปหนึ่งมันจะเป็นเอนะตัวนี้เป็นตัวเอสังเกตไหมฮะเสียงมันจะเปลี่ยนเปลี่ยนไปออมันมัน เป็นเสียงโทนคีย์โทน A นะครับกดตรง B m a j o r เจอร์ไม่ใชชั่นเมเจอร์เอ้ย B m a j o r อ่า B เดี๋ยวนะอ๋อตัวนี้ B flat นะครับบีแฟทไหม B flat นะครับมันถ้ากดตัวเล็กตอนนั้นมันจะเลื่อนนะฮะ B m a j o r นะครับ C m a j o r เสียงมันก็จะไปมันนะจะผมบีแฟทเมเจอรนะครับอันนี้อ่าเอาเป็นว่านะครับกดไปไดเรื่อยๆมันก็จะไปไเรื่อยๆมันนะครับ นันเลมีหลายคีย์ถ้ากดยกเลิกแล้วก็กดตรงเอฟเฟกต์นหนึ่งทีครับมันก็จะปิดนะครับถ้าเราใช้คีย์ตรงนี้เอฟเฟกต์ก็ใช้ไม่ได้ถ้าใช้เอฟเฟกต์ตัวนี้ก็ใช้ไม่ได้เหมือนกันนะครับเอฟเฟกต์คืออะไรเดี๋ยวค่อยว่ากันนะต่อไปเมื่อเราทําการนั่นแล้วนะครับเราอาจจะเวลาเราสอนหนังสือหรือเราอะไรล้วแต่เนี่ยถ้าเรามันจะมีคําว่ามีปุ่มเอฟเฟกนะครับอยู่ตรงนี้อยู่4ตัวที่มากับเครื่องเลยนะครับอ่ ตอนนี้เราก็จะลองปุ่มแรกก่อนนะครับโอเ n i นนิ่งครับก็คือการเปิดงานดูเออเจ้เฮ้ยเย <Yeah, yeah. c oughs> อะเยอะ่ะอย่าไปย่าไปอ,อันนี้ประมาณนี้นะฮะต่อไปอะไรก็ไม่รูน้นะตอนนี้ <c oughs> ตบมือลยครับออรอไล่นะประมาณประมาณนั้นนะต่อไปนะครับกันชออ็อตคือยิงเออเออเออ นะก็การีลาตามไปด้วยะฮะต่อไปนะครับก็เป็นอะไรก็ไม่ทราบต่ต่อไปหัวเราะนะครับหัวเราะอ่าเป็นเอฟเฟกครับเป็นเอฟเฟกเสียงหัวเราะนะครับเ,เป็นโหร้องนะนี้ัวร้องต่อไปอ๋ออกใจนะฮะอืมต่อไปนลครับผมเออโอเคอผนตบนะฮะนี้ต่อไปนะครับเป็นกันเชีย เริงะครับเชิง่าประมาณนั้นนอกจากเอฟเฟกพวกนี้แล้วสังยังสามารถที่จะทำการอัดเสียงได้ด้วยนะครับเดี๋ยวผมลองให้ดูแต่ผมว่าผม,ผมว่ามันเบาไปนะผมที่ผมลองแนละ้วม,มันเบาไปนิดนึีนะครับเดี๋ยวผมจะปรับให้มันสดๆญาติครับอตอนนี้ผมอยู่ที่รายการ The Shock นะครับอ,อันนี้คือผมอัดไปแล้วนะเดี๋ยวผมขออนุญาตลบมันก่อน สวัสดีครับคุูกล้วยนะครับขออนุญาตทดสอบเสียงไหมนะครับลองกดดูนะฮะเดี๋ยวผมจะกดเอฟเฟกครับครับคุูกล้วยนะครับขออนุญาตทดสอบเสียงไหมนะครับเห็นไหมฮะเราสามารถเซฟเซฟเสียงได้นะครับแต่พยากลบไปเลยนะฮะครับคุูกล้วยนะครับนะฮะขออนุญาตทดสอบมาต้องกดค้างนะโอเคกดค้างไฟก็จะขึ้นมานะครับอันนี้เดี๋ยวผมอนุญาตอ่อรีรีเสียงมิวสิ มาไอของผมนหน่อยนึงนะฮะเอออ่ะว่าประมาณนี้การกับอ่ะว่าอ,อัดได้สคอนโดนนะฮะอัดได้4เสียงเลยเห็นปะมีอ่าแถบอยู่4อันเป,ป,ปล่านะครับหมายถึงว่าเราสามารถอัดเสียงอะไรก็ได้หรือเอาเสียงเข้ามาก็ได้นะแต่ผมยังไม่น่าจะว่าเอาเข้ามายัางไงนะครับเดี๋ยวต้องไปลองเช่นอาจจะเปิดเพลงแล้วก็อัดช่วงนั้นหรือเปล่านะน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับอันนี้ยังไม่ได้ลองนะฮะเอาเสียงเข้า ต่อไปเป็นเอฟเฟกนะครับด้านขวามือของผมนี่อยู่6ปุ่มเลยนะครับอันนี้ก็คืออะไรก็ไม่รู้นะฮะเอฟเฟกก็คือเป็นเสียงแบบว่าทนหล่อๆนะเออดูนะครับมันจะบอกว่าเป็นเสียงแบบไหนนะครับดูนะผมจะกดอ่าเสียงเหมือนกันอ่เสียงที่เราพูดอย่างเนี่ยมันจะออกเป็นเสียงผับหรอบหรอฮัลโหล๊อปหรอดูนะฮัลโหลครับผมเสียงจะหล่อขึ้นหรือเปล่าอ่าอันนี้คือเสียงที่หนึ่งนะลองดูว่าแตกต่างกันไหมนะ เป็นนี้ MC นะครับผมผมสวัสดีครับผม JJ ก้านกล้วยนะครับผมเห็นมเสียงอาจจะดูทุ้มๆหน่อยจริงๆผมชอบอันนี้นะครับ JJ นะครับเพราะว่ามันทําเสียงหล่อๆได้นะฮะเสียงก็ประมาณนึงครับเสียงเราไม่หล่อเราก็ต้องกดเสียงอย่างเงี้แหละต่อไปอันนี้ออริจินอลนะครับคือเสียงธรรมดาปกติเลยถ้ากดปุ่มนี้นะครับเขาบอกว่าเอ็กโคจะใช้ไม่ได้ไไม่ด้นะครับลองดูครับเอ็กโคใช้ได้ไหมโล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 ใช่ไหมเอ็กโคไม่ติดใช่ไหมเอ็นเป็นเสียงออริจินอลก็คือเสียงปกติของเรา แต่ว่าเราเราไม่เอาเสียงปกตินะครับเราต้องมีเอฟเฟกต์นิดหนึ่งฮัลโหลครับผมนะครับอ่าน,นี่ก็คือเสียงที่เรานิยมชมช,ชอบนะฮะใช้บ่อยๆนะฮะอ่าโอเคอต่อไปนะครับอันนี้เราก็จะหยุดตรงนี้ไว้ต่อไปก็จะมีเอ่อเสียงที่แปลงนะครับอันนี้เป็นทีเด็ดของอันนี้เลยด้วยเหมือนกันนะครับคือพุชนะครับพุชพุชก็คือหมายว่าเป็นเสียงที่แปลงเสียงเราดูแนละ้วผมจะกลายเป็นผู้หญิงแล้ว ฟรีเมลไปดูดิครับผมไม่ได้เดาดัดเสียงยนะเนี่ยนะครับเปไ็นยังไงบ้างอ่า <laughs> ฮะฮะอ้าว่าไงอลไรเจห้หนุ่มลูกครูฮ่าฮ่า่านะครับเปนเสียงน่าจะปเป็นเสียงผู้หญิงนะนะอ่ะตอบไปเลยฮะเ <laughs> มลอ้าวสวัสดีแบเบบี้ใครอยากจะมีเรื่องกับผมไหม <laughs> อันนี้ก็คือเปเสียงผู้ชายนะเสียงอาจจะอหรอเสียงเลขก็ไม่รู้อ่าน,นะครับต่อ,อไปเบบี้ผมเป็นเด็กตาดำดำใครเป็นเด็กเหมือนผมบ้างอะไรงีร้ล่ะเราเป็นเด็กไหนลุงตู่ขอตังหน่อยอย่าเลยกลับบ้านเถอะ

เสียงผู้หญิงนะฮะอ่าแต่ถ้าเกิดเราจะยกเลิกเราต้องกดที่เอฟเฟคอ๋อครับอ่าอันนี้ก็กลับมาที่เสียงเรานะครับถ้าเรากดที่เอฟเฟคเนี่ยเสียงพุชจะใช้ไม่ได้นะฮะก็คือต้องกลับสลับกันนะครับถ้าใช้เอฟเฟคพุชก็ใช้ไม่ได้ให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับอันนี้ก็น่าสนใจนะครับต่อไปนะครับอ่าอันนี้คือสิ่งที่ผมส่วนตัวว่าผมชอบนะอ่า้เรื่อเด ดีนอสนะครับดีนอสคือตัดเสียงน้อยออกเสียงลมเสียงพวกซ่าๆอะไรเงี้ยอันนี้ผมใช้อยู่ก็เลยไม่มีเดี๋ยวผมจะลองปิดสังเกตมันจะมีเสียงลมถ้าใช้หูฟังอาจจะได้ยินถ้ากิดูในเฟซบุ๊กไม่แน่ใจอ่านี่คือจะมีเสียงลมเสียงธรรมชาติของมันนะครับเสียงลมเสียงน้อยถ้ากดนอ e ดีนอสเ่เสียงจะหายไปถือว่าดีมากนะนี่ดูนะครับแล้วครับไหมครับเสียงมันก็จะเป็นอ่า เงียบตัดเสียงให้มันเงียบขึ้นถือว่าดีมากนะนี่นะเพราะว่าเบางทีเราไม่ต้องการเสียงอะไรนรบกวนนะครับอ่าต่อไปอ่ามิวสิควอลลี่นะครับมิวสิควอลลี่อันนี้มันต้องเปิดเพลงนะครับแล้วก็เขาบอกว่าเป็นแค่คาราโอเกะได้นะครับอ่าเหมือนว่าเราต้องการจะร้องเพลงอะไรเงี้ย,ยแต่เพลงหนึ่งเขาอาจจะตัดตัดเสียงเสียงคนร้องไปแต่ไม่ได้หมดอรอกน่าจะเบามากๆแล้วนะครับก็าอาจจะทําให้โน้ตบางโน้ตมันอาจาหายไปได้นะครับก็ อ่านะครับเป็นคล้ายๆคาราโอเกะชุกคลาวเนี้ยได้ก็ได้นะครับเอ่มิวสิกออรีนะครับก็ลองลองมาเล่นกันดูเรื่องตรงนี้นะต่อไปเออ่ไซส์เชนนะครับอันนี้คือเหมือนว่าอันล่างนะครับขออนุญาตนะครับผมจะขยายตรงนี้ให้ดูอ่านะครับอ่าขยายขยายเนี้ยตอนนี้เราอยู่ที่อ่อันอ่ซ้ายไอ้ขวาล่างอันนี้ครับอ่าเห็นไหมครัตามที่ผู้ชมได้เห็นนะครับ ขวาล่างนะครับมันก็จะเป็นไฟแช่นะครับก็คืออันนี้มันจะเป็นอ่าเาเรียกว่ามีเพลงแล้วมันจะตัดเสียงเป็นดีเจนั่นเองเดี๋ยวผมจะเปิดเพลงนะครับอ่าวตอนผมใช้แอปชอนสังเกตไหมครับว่าเสียงเพลงมันจะเบาไปในเป็นอัตโนมัตินะครับเวลาที่เราเปิดเพลงนะครับแล้วเดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวเราเทสใหม่นะครับ ขอโฆษณาสักคู่หนึ่งนะครับนะผมตอนนี้โฆษณาของลาซาดากำลังมาแล้นะครับเดี๋ยวดูเพลงต่อไปผมขอมอบเพลงนี้ให้กับาสาวๆทุกคนนะครับที่ได้ฟังอยู่ใช่กดไลค์ชอบกดเลิฟนะครับ ฝาดินนะครับผมเราคู่กันฝาดินจงใจแกรงเราทั่วระ gl สังเกตได้ว่ามันจะตัดเสียงให้ดบลงตอนที่ผมพูดครักกันความมผสมหรือหรือที่ยืนยาว w i d e t i อ่านะครับอันนี้ผมก็ทําการนะครับเอ่อทดสอบอันนี้ไปแล้วนะครับต่อไป ดูแบ็กนะครับดูแบ็กน่าจะเป็นอ่นนี่ผมไม่แน่ใจนะครับอันสุดท้ายนะครับก็น่าจะเป็นการปัดอะไรบางสิ่งบางอย่างนะนะอันนี้ผมยังไม่ได้นั่นนะครับยังไม่ได้ใช้นะครับเออขอติดไปก่อนนะครับอันสุดท้ายเลยดูแบ็กนะครับโอเคก็ประมาณนี้นะครับโดยการใช้งานทั่วไปเราก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับเอออัดเสียงได้อ่าต่อมาดูทําอะไรต่ออะไรได้บ้างนะครับอ่าอันนี้ต่อไม้ได้สองตัวนะครับ นี่นะครับมันมีเดี๋ยวนะดูกอนเอ้ยมีได้สามด้วยเนี่ยนะครับจริงมันได้สามถ้าแฮนเซ็ตมันจะมีไม่หนึ่งไม่สองนะครับอันนี้ไม้หลักอย่างเงี้ยต่อได้สองตัวสมมติเรามีดีเจสครัตเกมสองคนหรืออะไรเงี้ยหรือไปแบบเป็นคนคู่สอนคู่ทาอะไรก็แต่มันต่อไม้ได้สองตัวนะอืมอันนี้มีช่องสองช่อง,องต่อไปก็แฮนเซ็ต <Hands et S 2> ก็คือหูฟังถ้ามีไม์ตรงนี้ได้สามเลยนะครับเ <Yes. S 1> อออันนี้ผมพูดถึงเรื่องสองไม์ก่อนนะเอาตามนี้ก่อนนะ ต่อไปนะครับมิวสิ i อินพุตนะครับอย่างที่ผมบอกไปว่าอะไรเสียงอะไรก็แล้วแต่นะครับมาจากสื่อไหนนะ้วแต่เสียบช่องนี้มันก็จะออกด้วยนะครับสอบด้วยนะครับอย่างที่ผมเสียบเข้ากับมือถือนะครับมันก็จะออกเหมือนกันนะครับนะครับอันนี้ผมพย้อนนิดนึงนะครับก็นะครับ อันจะมีช่องเสียบอ่าเอาพุทนะครับเอาพุทก็2เส้นนะครับเอาพุทก็จะมีออกลำโพงตัวหนึ่งอันนี้ผมลองทดสอบนะครับมีลำโพงเนี่ยผมเปิดได้ติดโอเคออลำโพงอ่าอินพุตไปแล้วอ่าอินพุตมิวสิกมิวสิคอินพุตนะครับอันนี้ฮะแอ้วมอถือได้แล้วก็เอาพุตเนี่ยได้3 4 3 4ช่อง4ช่องเลยนะเนี่ยหนึ่งสองสามแล้วก็เอาพุตเออมันออกได้เยอะอ่ะอืม ดีมากนะครับอันนี้นะชอบเลยแล้วก็เรา USB C อันนี้เป็นตัวควบคุมที่จะ USB Type C นะครับ USB Type C ก็ C คือตัวที่เชื่อมต่อกับโน้ตบุ๊กนะครับวเวลาเรียลสตนั่นองมันก็จะเข้าใน OBS นะครับ OBS ก็ไปตั้งค่าตรงบวกครับจะจะให้เสียงเข้าก็าต้องเป็นครับบันทึกเสียงขาเข้านะครับแล้วก็ไปเลือกอเป็นมา n o นะครับ ไปตั้งเซตค่าในตั้งค่านะครับเลือกเป็น m ม n o นั่นเองนะครับตรงช่วงของผลลัพธ์นะครับเอ้ยไม่ใช่ตรงช่วงของเสียงนะครับก็เดสก์ท็อปพอดิโอก็เป็น mono ด้วยแล้วก็เไมค์นะครับก็เป็น m o โนเหมือนกันนะครับอันนี้ผมตั้งแค่2อันก็เสียงออกมาดีนะครับใช้ได้เลยนะโอเคนะครับอันนี้คือสามารถต่อใน OBS รับเสียงได้เลยนะครับตอนนี้ผมก็ใช้อยู่นะครับ ก็ไม่มีอะไรเอ่อต่อไปเปิดปิดนะครับกดค้างไว้นะครับมีปุ่มเปิดปิดจะกดค้างไว้มันก็ปิดเปิดทีนึงก็กดค้างอีกทีก็เปิดนะครับก็มีดวงไฟตุกตรงนี้ครับเหมือนว่าเราไม่ต้องการแสงไฟตรงเนี้ยเราก็กดค้างหรือกดทีนึงครับมันก็ดับได้เหมือนกันนะครับปรับไฟนะครับเป็นตัวปรับไฟตรงมอเตอร์แต่ผมว่ามีไฟแล้วก็สวยดีครับเพราะว่าเราไม่รู้อะว่าเอ่อเอเที่เรากดไปเนี่ยมันมันติดไหมนะครับหรืออะไรเงี้ยมันตัดหรือยังครับมันก็ควรที่จะมีไฟนะคทําทำ อันนี้ผมจะปรับเสียงเป็นเอคโค่นะฮัลโหลวัลดีสวัสครับผมครับอันนี้ผมก็จะปรับเป็นเอคโค่บ้างฮะลองดูครับเอามามาให้ใช้ก็ประมาณนี้เอาละครับผมน่ครับเอาน้ตนะครับ AUM 200 S1 นะครับก็เป็นชุดคิดนะครับที่มาพร้อมกับไม์เลยนะครับราคาไม่แพงนะครับเพราะว่าเขาขายในลักษณะอยู่ประมาณ2000นนะครับประมาณ2002ประมาณ3นี่แหละก็ตอนนี้ ราคาไม่ได้แพงน,นะครับก็ซื้อมาใช้ในการเรียนได้นะครับแล้วก็ซื้อมาใช้ในการทาการสอนได้เพราะว่ามันก็เป็นลูกเล่นให้เด็กสนุกสนานหรือเราใช้ทํางานอย่างอื่นส่วนตัวผมเนี่ยผมว่าผมเริ่มที่ต้องมาใช้นะทำงานไลฟ์สตร Steam, ีมอะไรพวกนี้ค่อนข้างเยอะแล้วก็สอนด้วยอะไรด้วยนะครับผมว่าเป็นน่าจะเป็นเป็นอะไรที่น่าใช้สำหรับตัวผมนะแต่ถ้ากใครเพื่อสอนดนตรีอะไรเห็นหลายๆสนใจนะราคาก็หมูมันถ้าเป็นราคาปัจจุบันสี่พันกว่าบาทมาั้ง นะครับสั่งลอสซาดาครับสองพันกว่าเองครับสองพันนะครับตัวนี้ผมก็มีผู้ใหญ่ใจดีนะครับช่วยในการซื้อนะครับของของน้องเกิดนะครับก็ขอบคุณด้วยนะครับสำที่นี้นะครับโอเคนะครับจบการรีวิวเรียบร้อยนะครับก็ขอบคุณคนที่เข้ามาฟังนะครับผมก็แค่นี้ละกันครับสำหรับเพื่อนๆเสร็จแต่ก็บาย